สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำการสร้างห้องเรียนนะครับหรือว่าการสร้างชั้นเรียนใน Canva นะครับ เมื่อคุณครูนะครับได้รับบัญชีเป็นแบบโปรแล้วนะครับ เวลาที่เราสร้างชั้นเรียนนะครับหรือว่าห้องเรียนให้นักเรียนเข้ามาเรียนเนี่ยนักเรียนของเราก็จะได้โปรไปด้วยกันนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณครูสามารถจัดการเรียนการสอนภายใน Canva ได้เลยนะครับเป็นเหมือน Google Classroom ไปเลยนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนการสร้างห้องเรียนทำยังไงนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ Canva ครั้งแรกนะครับเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Setting ตรงนี้นะครับรูปเฟืองตัวนี้นะครับการตั้งค่าบัญชีนะครับคลิกลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมาที่นะครับรายละเอียดบัญชีของเราที่เราได้สมัครนะครับไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วด้านซ้ายมือนะครับมองมาด้านซ้ายมือจะเห็นเมนูที่ชื่อว่าการเรียกเก็บเงินและทีมนะครับให้เราคลิกไปที่การเรียกเก็บเงินและทีมนะครับ จากนั้นเลื่อนมาตรงคำว่าการรวมระบบ LMS นะครับ อนุญาตให้ครูและนักเรียนเข้าร่วมชั้นเรียนเห็นไหมครับสามารถที่จะสร้างเป็นชั้นเรียนขึ้นมาได้นะครับ จากนั้นนะครับตรวจสอบว่าคุณได้รับอนุญาตให้เชิญเด็กต่ำกว่า 13 นะครับหมายความว่า ถ้าเด็กต่ำกว่า 13 ปีเข้ามานะครับจะต้องมีแบบฟอร์มความยินยอมของผู้ปกครองด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็ศึกษาดูนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างชั้นเรียนนะครับให้นะครับสังเกตตรงนี้นะครับมันจะเป็นจางๆอยู่นะครับ เปิดใช้งานการรวมระบบ LTI นะครับให้เราคลิกตรงนี้1ครั้งสไลด์มาทางขวาแบบนี้ให้มันเป็นสีม่วงนะครับ พอตรงนี้เป็นสีม่วงเสร็จนะครับมันก็จะมีคำว่าคีย์สำหรับผู้บริโภคนะครับความลับที่แชร์นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาอีกนะครับเราจะเห็นคำว่าสร้างชั้นเรียนใหม่นี้แหละปุ่มนี้แหละนะครับก็คือสร้างชั้นเรียนหรือว่าสร้างห้องเรียนนะครับเราก็คลิก1ครั้งนะครับที่สร้างชั้นเรียนใหม่ครับมันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ บอกเราเกี่ยวกับชั้นเรียนใหม่ของคุณนะครับปรับแต่งชั้นเรียนของคุณให้นักเรียนทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งเป็นชื่อรายวิชาไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมสอนวิชาเพิ่มเติมนะครับอย่างเงี้ยนะครับม 5/3 นะครับ แล้วก็กำลังสอนเรื่องงาน ตัดต่อวิดีโอ อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนในโรงเรียนของเราสามารถขอเข้าร่วมทีมนี้โอเคนะครับผมก็คลิกตรงนี้เลยนะครับสร้างชั้นเรียนใหม่นะครับตั้งชื่อเสร็จก็คลิกที่ปุ่มสร้างชั้นเรียนใหม่นะครับ พอเราคลิกปุ่มสร้างชั้นเรียนใหม่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ชั้นเรียนขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับม 5/3 งานตัดต่อวิดีโอนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปจัดการนะครับในห้องเรียนนี้นะครับว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็คลิกเข้าไป1ครั้งครับ พอคลิกเสร็จนะครับมันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ตรงนี้กำลังเป็นห้องเรียนหรือว่าชั้นเรียนของเรานะครับ มันก็จะมีงานออกแบบนะครับ สามารถที่จะสร้างงานออกแบบลงในนี้ได้เลยนะครับ สร้างโฟลเดอร์นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราอยากสร้างโฟลเดอร์นะครับ อยู่ในห้องเรียนแล้วก็คลิกสร้างโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ อาจจะสร้างโฟลเดอร์สำหรับเป็นงานนะครับสำหรับให้นักเรียนทำงานส่งนะครับ ส่งเข้าไปในแต่ละงานแต่ละงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราดีไซน์ห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีแม่แบบนะครับ มีแม่แบบ มีแอปนะครับ มีผู้คนนะครับ ตรงผู้คนนี้แหละนะครับ ก็คือเราจะเชิญนักเรียนนะครับม.5/3 งานตัดต่อวิดีโอเนี่ยเข้ามาเรียนนะครับ ในห้องนี้ทำยังไงนะครับ เราต้องมาที่ผู้คนนะครับ แล้วก็บอกว่าเชิญสมาชิกในห้องเรียนนะครับ ทีนี้การเชิญนักเรียนมันก็จะมีหลายแบบนะครับ 1. รับลิงก์รับเชิญนะครับ 2. เชิญผ่านรหัส 3. นะครับนำเข้าจาก Google Classroom นะครับ หมายความว่าถ้าคุณครูนะครับได้สร้างห้องเรียน Google Classroom มาแล้วนะครับ แล้วก็มีนักเรียนอยู่ในชั้นเรียนแล้วนะครับ ก็นำเข้ามาทั้งห้องตรงนี้ได้เลยนะครับนำเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเราจะเชิญนะครับทีละแบบมาดูกันนะครับ ว่ามันเชิญยังไงนะครับ ตัวแรกรับลิงก์คำเชิญนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์นะครับ แล้วเราก็คัดลอกลิงก์นะครับเนี่ยคัดลอกลิงก์นี้ แล้วก็เอาไปโพสต์นะครับในไลน์ในเฟซนักเรียน บอกว่านักเรียนคลิกลิงก์นี้นะครับ เพื่อจะขอเข้าชั้นเรียนนะครับ ขอเข้าห้องนี้แหละนะครับ5/3งานตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้แบบที่1นะครับ แบบที่ 2 เชิญผ่านรหัสนะครับ ตรงนี้นะครับ นักเรียนก็นะครับ เห็นรหัสเวลาจะเข้าคลิกเข้ามานะครับ นักเรียนจะต้องพิมพ์รหัสตามนี้นะครับ ก็จะเป็นการเข้ามาเหมือนกันนะครับ โดยที่คุณครูนะครับ ส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียนนะครับ canva.com/class/join นะครับ พอนักเรียนคลิกลิงก์นี้มันจะถามหารหัสนะครับ นักเรียนก็พิมพ์รหัสตามนี้ มันก็จะเข้ามาในห้องนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 3 ก็คือนำเข้าจาก Google Classroom เลยนะครับ ถ้าเราคลิกจาก Google Classroom แล้วก็ต้องเลือกบัญชีนะครับว่า คุณครูสร้างบัญชี Google Classroom นะครับ โอเคนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ มาแล้วนะครับ มาแล้ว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 เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นชั้นเรียนนะครับ ที่เรามีอยู่ใน Google Classroom สมมุติว่านะครับ สมมติว่าผมจะเอานักเรียนนะครับ จากรายวิชาการ์ตูนแอนิเมชันเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดปุ่มนำเข้าเลยอย่างเงี้ยนะครับ ได้มีนักเรียนนะครับ พอเรานำเข้าเสร็จนะครับรายชื่อนักเรียนนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาในห้องเรียนเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็คลิกส่งคำเชิญนะครับ พอเราคลิกส่งคำเชิญแล้วนักเรียนก็จะได้รับคำเชิญนักเรียนก็คลิกเข้ามามันก็จะเข้ามาในห้องนะครับอันนี้เป็นการเชิญด้วย Google Classroom นะครับกรณีที่เรามี Classroom นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นนักเรียนนะครับที่ได้รับคำเชิญแบบรหัสก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง Copy รหัสนี้นะครับCopy รหัสนี้คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ แล้วก็จะสลับบัญชีอีเมลนะครับสมมติเป็นบัญชีอีเมลนะครับ เป็นนักเรียนนะครับ เนี่ยพอเป็นนักเรียนนะครับอีกบัญชีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกบัญชีหนึ่งนะครับนภิษวงศ์กันนะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับเข้าร่วมชั้นเรียนของคุณด้วยรหัสเชิญ เพราะฉะนั้นนะครับ จะต้องพิมพ์ตามนี้นะครับ 3DNUZ ผมก็จะพิมพ์ตามนี้นะครับ 3D นะครับ NUZ นะครับพิมพ์ลงไปเลยนะครับมันจะเป็นตัวใหญ่เองนะครับ ไม่ต้องไปชิปไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ 2JF นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเคาะวรรคอะไรทั้งสิ้นมันจะวรรคเองนะครับ 2JF พิมพ์ลงไปธรรมดานะครับมันจะเป็นตัวใหญ่เองมันจะขีดเองนะครับ เสร็จแล้วผมจะกดปุ่มเข้าร่วมนะครับกดปุ่มเข้าร่วม นะเดี๋ยวซิเป็นนักเรียนนะ จากนั้นนะครับเราก็นะครับสมัครด้วย Google นะครับให้เลือกสมัครด้วย Google จะง่ายนะครับสมัครเข้าใช้ด้วย Google นะครับอันนี้เป็นนักเรียนที่ใช้ Gmail นะครับตอนนี้เป็นนักเรียนที่ใช้ Gmail เห็นไหมครับ นักเรียนนภิษนะครับตรงนี้ก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ใน 5/3 เห็นไหมครับก็จะเห็นห้องเรียน 5/3 นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับนักเรียนก็คลิกเข้าไปที่ห้องเรียนนะครับ เพื่อจะเข้ามาเรียนแล้วก็ทำงานส่งคุณครูนะครับก็จะเห็นหน้าตานะครับแบบนี้เลยนะฮะฟังคุณครูเห็นไหมครับฟังคุณครู ดูนะครับสมมติว่าเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับฟังคุณครูนะครับสมมติว่าคุณครูมีการแก้ไขดัดแปลงนะครับเช่นนะครับอยากเปลี่ยนชื่อตรงนี้ทำไงก็คลิกที่ดินสอนะครับตรงนี้หรือมาที่3จุดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเปลี่ยนชื่อทีมนะครับ เวลาเป็นชั้นเรียนแล้วเนี่ยนะครับ Canva เขาจะเรียกว่าทีมนะครับห้องเรียนเขาเรียกว่าทีม1ทีมนะครับใน1ทีมก็จะมีผู้คน นะครับแล้วก็สามารถที่จะรวมกลุ่มนะครับได้นะฮะ สร้างโฟลเดอร์ทีมใหม่ก็คือเราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ได้นะครับสร้างแบนเนอร์ก็คือเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นสีส้มอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรูปใหม่ครับโดยการคลิกที่สร้างแบนเนอร์นะครับหรือไม่ก็เพิ่มสมาชิกนะครับจริงๆเมื่อกี้นะครับสมาชิกเข้ามาแล้ว1คนคือนภิษนะครับ เดี๋ยวมาดูสมาชิกก็ได้นะครับเราคลิกไปที่ผู้คนนะครับว่า นอกจากนักเรียนที่เราเชิญตัวนี้นะครับ มีสมาชิกเพิ่มเข้ามาหรือยังเดี๋ยวลอง refresh หนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ มีเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยมีนักเรียนเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่งคำเชิญไปแล้วนักเรียนยังไม่ได้รับคำเชิญยังไม่เข้ามานะครับ แต่เมื่อกี้เชิญนภิษด้วยรหัสนะครับนภิษก็นะครับ กรอกรหัสเข้ามาก็เข้าร่วมทีมทันทีเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนภิษก็เข้ามาอยู่ใน5/3นะครับเนี่ยนภิษก็อยู่ในห้อง5/3อันนี้เป็นบัญชีของนภิษนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นบัญชีของอภิวัฒน์นะครับเป็นครูเป็นเจ้าของห้อง ส่วนตัวนี้เป็นนักเรียนนะครับ เป็นบทบาทนักเรียนนะครับ หรือถ้าเราเชิญนะครับคุณครูที่อยู่โรงเรียนนะครับ เข้ามาในทีมก็ได้นะครับ แล้วก็สร้างทีมใหม่อีกห้องหนึ่งนะครับ สร้างทีมใหม่อีกห้องหนึ่งแล้วเชิญเฉพาะคุณครูเข้ามานะครับ เพื่อให้คุณครูมาใช้นะครับ บัญชีโปรเหมือนกับเราก็ได้นะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้แหละนะครับ เนี่ยถึงแม้นักเรียนจะเป็น Gmail นักเรียนก็ใช้โปรได้แล้วนะตอนนี้นะครับมาดูว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ สมมติว่านะครับสมมติว่านภิษจะสร้างงานออกแบบนะครับ ก็ไปคลิกสร้างงานออกแบบครับเช่นจะสร้าง งานนำเสนอโอเคนะครับนภิษจะสร้างงานนำเสนอนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับลองเลือกรูปแบบงานนำเสนอนะครับสักหนึ่งแบบ ลองเลือกแบบไหนก็ได้เลือกเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับมาดูองค์ประกอบครับสมมติว่าอยากได้การ์ตูนนะครับมาใส่ครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีลายน้ำนะครับเนี่ยรูปการ์ตูนต่างๆนะครับ ใช้ได้ฟรีนะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้นภิษได้โปรนะครับ ได้ใช้บัญชีโปรครับสังเกตการ์ตูนแต่ละตัวนะครับ สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ได้โปรเรียบร้อยนะครับ เอามา สร้างงานตกแต่งงานนะครับ น่ารักน่ารักได้เยอะแยะเลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือฝั่งนักเรียนครับฝั่งนักเรียน สามารถที่จะสร้างงานแบบบัญชีโปรใช้งานได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดนะครับมาดูที่ดาวน์โหลด บางคนบอกว่าอยากรู้ว่าโปรไม่โปรให้ดูตรงดาวน์โหลดนะครับเนี่ยดาวน์โหลดจะไม่มีคำว่าลายน้ำหรือว่าไม่มีคำว่าจ่ายตรงจ่ายตังเลยเห็นไหมครับ สามารถที่จะเลือกครับตรงนี้ได้ไหมครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ PNG JPEG นะครับ PDF นะครับ MP4 GIF แล้วก็ดาวน์โหลดได้ตามปกติเลย นะครับเนี่ยดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไม่มีลายน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ถามจ่ายตังค์อันนี้บัญชี Gmail นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการสร้างชั้นเรียนแบบนี้นะครับ นักเรียนก็จะใช้บัญชีโปรไปกับคุณครูด้วยนะครับ และคุณครูก็สามารถที่จะบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับบริหารจัดการชั้นเรียน อันนี้ save นะครับเห็นไหมครับ save เป็น GIF ได้แล้วนะครับ อันนี้ฝั่งของนักเรียนนะครับมาดูฝั่งครูนะครับมาดูฝั่งครูนะครับ ทีนี้คุณครูก็นะครับสามารถบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ อาจจะทำเป็นโฟลเดอร์สร้างเป็นโฟลเดอร์นะครับ สร้างอะไรต่างๆ เข้ามาในห้องเรียนได้เลยนะครับ ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับในการสร้างชั้นเรียนนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้บัญชีโปรนะครับกับคุณครู แล้วก็ทำงานส่งคุณครูด้วย Canva ได้เลยนะครับเป็นห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ หรือว่าสร้างชั้นเรียนสร้างทีมขึ้นมาเป็นทีมครูนะครับ ก็คุณครูที่ไม่ได้สมัครโปรก็สามารถใช้โปรด้วยร่วมกันกับเรานะครับ โดยการสร้างทีมแล้วก็เชิญคุณครูเข้ามาในทีมนะครับ โอเคนะครับ ก็แนะนำกันเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ